ไอ้โยมยาวไม่บอกเขาแล้วไม่บอกเขาเฉยๆแค่เขากระโดดใส่ทีเดียว
ต่อยมวยบ้า
โอ้ยตายเสียดายจริงๆแล้วยกสี่บอกแล้วว่าให้เร่งยกสี่เร่งให้สุดเลย
ไม่รู้คิดอะไรอยู่
เป็นต่อไปลองก็ต้องเร่งให้มันขาดไปมวย
เดี๋ยวมันเลิกชกแล้ว
คิดเยอะเกินต่อยมวย บ้าคิดพอเสียงเฮมามึงต้องทำต่อต่อไปดิอย่าพอเฮมาหยุดเนี่ยเฮมาหยุดเนี่ยมึงจะชนะเขาได้เหรอต่อยมวยจะเลิกอยู่แล้วเขาขยับนึงกระโดดจังมันมวยจีนนะซ้ายหน้ามึงเอาหน้ายื่นไปมึงยังไม่หลับเลยมึงกระโดดหนีเขาทำไมเตะมาพอขาถึงพื้นก็หวดไปดิขาปักต่อยมวย มวยเฮมาปุ๊บหยุดเฮมาปุ๊บหยุด ดูจริงนาฬิกาดูเพื่ออะไรมวยเป็นรองก็อยู่ดูพี่เลี้ยงนี่เขาสั่งเดินสั่งหยุดไอ้เหี้ยมึงหันไปดูนาฬิกาดูได้ พี่เลี้ยงไม่มาหันมองเหรอเย็ดเป็ดต่อยมวยต่อยจะเลิกอยู่แล้ว มองแม่งทุกมุมนาฬิกา พี่เลี้ยงอยู่ที่มุมไม่มองเขาสั่งเดินสั่งถอย
เป็นไงบ้างครับพี่เกมการชกของน้องนี้มีตรงไหนบ้างครับที่ต้องปรับปรุงแก้ไขครับ
ไม่มีอะไรปรับปรุงแล้วต่อยจะเลิกอยู่แล้วต่อยเด็กไม่กลัวต่อยมวยต่อยต่อยหยุดหยุดออกไม่ต่อเนื่อง ร่างกายต่อยป้าต่อยบออะไร
อ่ะน้องเป็นไงบ้างครับเกมการชกวันนี้หรือหรือว่าด้วยความสูงความยาวของเขาครับ
ล้า ก็มีส่วนมากครับ
อืม
ครับผม
วันนี้ก็โดยรวมก็ยอมรับ
ครับ
อยากฝากถึงแฟนคลับ FC ที่จะติดตามเชียร์เลย
ต่อยมวยไม่ได้เจ็บอะไรเลย
ก็ขอโทษด้วยครับที่ทำให้ผิดหวังครับวันนี้ เต็มที่ทำเต็มที่แล้วครับ
ครับผมน้องเป็นกำลังใจให้ครับผม
ยอมหมด รับไม่หมดอยู่แล้วเราไม่หมด เราไม่มีหมด
ไหนครับ
ครับ
วันนี้เลย โอ้โห วันนี้โชว์สวยเลย
ครับผม
มั่นใจยกไหนว่าเราน่าจะได้รับการชูมือ
ยกสี่ครับปลายยก
ยกสี่ครับ เป็นด้วยความใหญ่ความยาวของเราไหมมีส่วนเลยไหมวันนี้ที่ช่วยเกมให้ชกสบายขึ้น
ก็มีส่วนครับ
พอใจผลงานตัวเองไหม
ก็พอใจอยู่ครับ พอใจในระดับหนึ่งครับ แต่ก็ยังไม่พอใจมาก
เห็นพ่อกระซิบเมื่อกี้พ่อว่าไงบ้างครับ พี่เจริญทรัพย์
ก็ดีแล้วครับ สร้างความแข็งแกร่งขึ้นอีกครับ
อืมน้ำหนักนี้เป็นไงร้อยสิบสาม
ได้ครับร้อยสิบสองก็ได้ครับ
ร้อยสองอยากเจอใครไหมที่แพ้เคยแพ้มาในอดีตคาใจอยากแก้มือใครบ้างไหม
ก็
ดินนคร
มีเนื้อทองครับ แล้วก็
อ๋อที่แพ้มาไฟต์ก่อนหน้านี้
ครับผม
แล้วใครอีกไหม
ไม่รู้ครับยอดกล้าก็ได้ครับ
อืมยอดกล้าดินทองก็ที่แพ้มาก็
ครับผม
อยากแก้มือ วันนี้พอใจผลงานตัวเองไหม
ก็พอใจอยู่ในระดับหนึ่งครับ
ระดับหนึ่ง มีตรงไหนที่ต้องปรับปรุงแก้ไขไหมครับ
ก็ความแข็งแรงครับอ่อนแอนไปหน่อยครับ
ความแข็งแรง ต้องคือตัวนี้คือจุดแรกเลยไหมที่เราต้องปรับปรุง
ใช่ครับ
คือความแข็งแรง
ใช่ครับ
เพราะเป็นเพราะอะไรที่ที่ต้องปรับปรุงหรือว่าโดนแล้วมันออกอาการไม่ค่อยดีหรือยังไงครับ
ไม่ครับ ไฟต์นี้ทนได้ครับแต่หมดแผ่วๆนิดนึงครับ
อืม อ๋อไปปลายๆคือปัญหาของเรานี่ไปปลายๆก็จะออกลูกแผ่วให้เห็น
ครับผม
เอาแล้ววันนี้ก็ทำสำเร็จแล้วครับ ได้ฉีดไหมเมียฉีดไหม
ไม่มีครับ
ฝากถึงแฟนคลับ FC ที่ติดตามเชียร์เรานี้หน่อยครับ
ก็ฝากเชียร์ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไฟต์หน้าผมจะทำให้ดีกว่าเดิมครับ
ครับผมวันนี้ก็ยินดีด้วยครับผมน้องครับผมขอบคุณครับครับผมครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ